สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองนะคะ ซึ่งถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะการมาของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของการโคจรถอยหลังกลับมาที่ราศีมังกรค่ะ มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นได้อยู่ในราศีมังกรอยู่แล้วนะคะ การมาเจอกันครั้งนี้ซึ่งเป็นการเจอกันของดาวใหญ่ทั้งคู่ ย่อมส่งทั้งผลดี ย่อมส่งทั้งสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ เราก็จะมาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีมีเรื่องใดที่จะเกิดเป็นผลดี มีเรื่องใดที่จะต้องระมัดระวังกันบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกย้ายมาที่ราศีมังกรค่ะ ได้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นอยู่ในราศีมังกรอยู่แล้ว อยู่ในเรือนกัมมะอยู่แล้วนะคะ การมาเจอกันในครั้งนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กินระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆเลยนะคะ ลักษณะของดาวพระพฤหัสนั้นจะหมายถึงความเจริญงอกงามค่ะ หมายถึงการเติบโต หมายถึงเงินทอง หมายถึงชัยชนะ หมายถึงความสำเร็จนะคะ ในครั้งนี้ที่ได้มาอยู่ในเรือนการงานร่วมกันกับดาวพระเสาร์ แน่นอนว่าจะย่อมส่งผลโดยตรงต่อเรื่องการงานให้กับชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอนค่ะ จะเป็นจังหวะนะคะที่ดาวจะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีมุมมองที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น จะมีการพัฒนาปรับปรุงงานค่ะ จะก่อให้เกิดความขยัน จะมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากยิ่งขึ้น ไม่พอเท่านั้นชาวเมษยังได้รับการช่วยเหลือ ยังได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีค่ะ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวก็ตามนะคะก็จะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณในเรื่องของการงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การกระทำของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ จะก่อให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของการงานได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำอะไรแบบสั้นๆ รับจ็อบเป็นชิ้นเป็นอัน หรือการทำโปรเจกต์อะไรที่มันต้องใช้ระยะเวลาไม่นานมากนะคะ จะมีเกณฑ์ราบรื่นเป็นอย่างดีค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อย อาจจะรู้สึกยุ่งหน่อยนะคะ เพราะงานจะมีงานด่วนงานเร่งงานแทรกเข้ามา อาจจะมีออเดอร์กระทันหันจากลูกค้า อาจจะได้รับคำสั่งเร่งด่วนมาจากเจ้านายหัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาก็เป็นไปได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีทั้งความยุ่ง มันมีทั้งความเยอะ แล้วก็มีความเครียดเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ใครที่ทำงานประจำ ใครที่เป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ หรือข้าราชการต่างๆนะคะ ต้องพยายามก่อเกิดการติดต่อเจรจาประสานงานให้มากนะ ไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือทางไกลนะคะ เพราะคำว่าสุภะนั้นก็หมายถึงการติดต่อเจรจากับทางต่างประเทศ วินาศเองก็หมายถึงทางไกลได้เช่นเดียวกัน รวมถึงการติดต่อที่เกิดขึ้นภายในประเทศการติดต่อภายในระยะทางใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ควรจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ คนที่ทำงานประจำต้องพยายามขยับเขยื้อนตัวเองตลอดเวลา ต้องมีการเคลื่อนไหว มีการติดต่อ มีการลงมือทำ มีโปรเจกต์ต้องพยายามคิดหาไอเดีย และต้องมีการแสดงศักยภาพของตัวเอง มันจะส่งผลที่ดีต่อคุณได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของร้านค้านะคะ คุณจะต้องคิดหาวิธีการขายให้มากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการคิดการวางแผน วินาศหมายถึงเบื้องหลัง คุณต้องมาเช็คที่เบื้องหลังของคุณว่าตรงไหนบกพร่อง ตรงไหนผิดปกติ ตรงไหนไม่เป็นดั่งใจ ต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะ หาทางออกหาทางแก้ให้ได้ อาจจะมุ่งไปที่เรื่องของการตลาด หรือเป็นปัญหาที่คน เราก็ต้องมาแก้ไขที่คนนะคะ ต้องบอกเลยว่าคนที่ทำธุรกิจทำที่ เอ่อ คนที่มีกิจการหรือมีร้านค้าเป็นของตัวเอง อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้นะคะ แต่ผลลัพธ์ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับความเหนื่อยอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษที่ยังว่างงาน หรือตกงานอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะ สามารถที่จะยื่นใบสมัครได้เลย มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะ ไม่พอเท่านั้นชาวเมษบางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้งานแบบที่คุณคาดไม่ถึง ได้งานแบบที่คุณไม่ต้องสมัครเลย อยู่ดีๆมีคนมาเสนองานให้คุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะคำว่าวินาศมันหมายความว่าเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่อยู่ดีๆมีคนมาเสนอสิ่งดีๆให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ จิตใจของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้นะคะ จะไปอยู่ที่เรื่องของการงานมากขึ้น คุณจะเกิดปัญญาค่ะ คุณจะมีกระจิตกระใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แม้ว่างานยุ่งงานเยอะอย่างที่สมัยบอกไป แม้ว่าจะได้รับแรงกดดัน แม้ว่าจะมีความเครียดนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีเมษก็ยังมีกระจิตกระใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เอาใจไปใส่ที่เรื่องของการงานค่ะ ก่อให้เกิดปัญญา ก่อให้เกิดความสำเร็จนะคะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ การที่ชาวลัคนาราศีเมษได้ยุ่งกับเรื่องงานตรงนี้ อาจจะไม่ใช่ยุ่งเฉพาะงานของตัวเองค่ะ อาจจะเป็นลักษณะที่มีคนอื่นนะคะ เข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณ เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ ทำให้คุณต้องไปยุ่งกับงานของคนอื่นด้วย คืองานตัวเองยุ่งพอแรงอยู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปยุ่งหรือเข้าไปช่วยเหลือกับงานคนอื่นด้วยในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้นั่นก็คือ อาจจะมีคนใกล้ตัวนะคะ ขัดใจคุณ ถ้าใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษที่เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้า หรือแม้แต่กระทั่งเป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของร้านค้า สั่งงานพนักงานอะไรไปนะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจ อาจจะมีปัญหากับบริวาร มีปัญหากับพนักงานก็เป็นไปได้นะคะ มีความยุ่งยากใจเกี่ยวกับผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคุณนั่นเองค่ะ เขาอาจจะแข็งข้อนะคะหรือเขาอาจจะทำงานแล้ว เอ่อ คุณไม่พอใจ หรือเขาอาจจะมีเหตุธุระจำเป็นไม่มาทำงานลางานขาดงาน ทำให้คุณต้องเข้าไปรับผิดชอบตรงนั้นแทน อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่างแน่นอนค่ะ งานทางไกล งานต่างประเทศ งานสาธารณสุข งานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ต้องทำเกี่ยวกับเอกสารนะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเอกสารหาย ระมัดระวังความผิดพลาดเกี่ยวกับเอกสาร ระมัดระวังการสื่อสารแล้วไม่เข้าใจกัน การติดต่อเจรจาประสานงานกับผู้คนหลายๆคน อาจจะทำให้เขาตีความคุณผิด ต้องประ เอ่อ ต้องระมัดระวังให้ดีในช่วงนี้ด้วยค่ะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะค่อยๆขยับดีขึ้นค่ะ ต้องบอกเลยว่าใครที่ติดขัด ใครที่ต้องการกู้ธนาคาร กู้หลักทรัพย์ต่างๆ เอ่อ จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้ มีเกณฑ์ที่จะกู้ผ่านค่ะ เพียงแต่บางครั้งอาจจะเกิดความผันผวน ต้องใจเย็นๆนะคะ และอย่างที่บอกไปว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังเรื่องเอกสาร มันอาจจะเกิดความผิดพลาดจากเอกสารตรงนั้นก็ได้นะคะ อย่าวีน อย่าโวยวาย เวลาเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคให้ใจเย็นๆนะคะ ที่ต้อง เอ่อ เบรกชาวลัคนาราศีเมษอย่างนี้ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะหัวร้อนหัวเสียง่ายในช่วงนี้นั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินการทองนะคะ มีค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามาด้วยในเดือนนี้นะคะ ไม่ เอ่อ ขออภัยค่ะ ไม่ใช่ในเดือนนี้นะ ในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบแปด กันยายนไปจนถึง แปด พฤศจิกายน จะเกิดรายจ่ายจุกจิก รายจ่ายแบบที่คุณคาดไม่ถึง อาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อาจจะเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นกับบริวาร กับพนักงาน กับลูกน้องของคุณ ก็เป็นไปได้นะคะ ต้องบอกว่าเกณฑ์ที่มันจะต้องจ่ายเนี่ย มันมีเข้ามาจุกจิก มันเป็นรายจ่ายยิบยิบย่อยย่อย มันไม่ใช่รายจ่ายก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรค่ะ แต่มันทำให้คุณหงุดหงิดใจหรือกวนใจคุณนั่นเองนะคะ อีกประการหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ อาจจะมีปัญหาจุกจิกใจกับคนใกล้ตัวค่ะ มีคนมายุ่งกับคุณมาก มาจู้จี้จุกจิกกับคุณมาก หรือบางทีความลับอะไรบางอย่างของชาวลัคนาราศีเมษ ไม่ว่าจะเป็นความลับในเรื่องของงาน ความลับในเรื่องของการเงิน ความลับในเรื่องของส่วนตัว อาจจะถูกเปิดเผยได้นั่นเองนะคะ และก็ต้องระมัดระวังการมีปากเสียง การทะเลาะวิวาท การพิพาทกับคนใกล้ตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พยายามใจเย็นให้มากที่สุดนะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ